นะครับมีประตูที่สองนะครับเป็นของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับ ได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขเก้า นะครับ ทีมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับได้ประตูหนีห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขเก้า นะครับทีม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาผู้เล่นหมายเลขสิบห้าออกส่งผู้เล่นหมายเลขสามลงเล่นแทน และเอาผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ออกส่งผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดลงเล่นแทน ครับขอเชิญผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกนะครับ ทีมสโมสรฟุตบอลบางกะปินะครับ เจ้าสัวน้อยนะครับ ตรวจเช็คหลักฐานด้วยครับ
แม่ชี้สวัสดีครับ
แม่ชี้สวัสดีครับ
เนี่ยมาตีน้ำ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สีมากเลย เลิกเที่ยงครับ ทีมทีมอะไร
ชี้มาเลยตรงละมาเลย
เรื่องเขาชื่อเหรอ ก็ยังไม่เห็นแล้วติดมือเลย
อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ไม่ได้ว่าผม
ใครดำอ่ะ ใครดำอ่ะ ฮะ
อ๋อสวนกุหลาบเหรอ
สี ขาวเหรอ เออว่ะ
สวนกุหลาบไหนอ่ะ
กุหลาบ
ทำไมดูของ
สมุดสมุด
เออ กุหลาบ สวนกุหลาบใหญ่อะนะ
สมุดสมุด
ทีม
ใหญ่ไปสอง
KR Nayok ซิตี้ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นหมายเลข สิบห้า ออกส่งผู้เล่นหมายเลข ห้า ลงเล่นแทน เอาผู้เล่นหมายเลข แปด ออกส่งผู้เล่นหมายเลข สี่ ลงเล่นแทน เอาผู้เล่นหมายเลข สาม ออกส่งผู้เล่นหมายเลข หก ลงเล่นแทน และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะผู้เล่นหมายเลข สอง ออกส่งผู้เล่นหมายเลข
ไอ้ชาร์ปปะ
สิบสาม ลงเล่นแทน
สวนกุหลาบชีวประวัติไม่ใช่เหรอ เอาบอกไปแล้ว
หรอ
ชีวประวัติ
ที่ไหนล่ะ
ดูลายยังไม่เช็คเลย เมียป้าหวังสวนใหญ่
ไม่
สวนที่โกอยู่
พี่โก้เคยอยู่สวนสมุทรเหรอ
สวนทั้งหมดอ่ะ
พี่โก้เคยอยู่สวนสมุทรแล้วก็ย้ายไปสวนใหญ่ ใหญ่อยู่กรุงเทพ
เชิญครับสโมสรฟุตบอลบางกะปินะครับผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกนะครับ
สวนใหญ่มันมัธยม อ่ะ
สวนใหญ่ก็มัธยมอันนี้ก็มัธยม มหนึ่ง
ไม่เหมือนบางคนหยุดทั้งวัน
อืม
ก็ครูไปประชุมทำไมอ่ะ
แล้วอ่ะ
เอาแล้วเมื่อวานอ่ะ
ก็เมื่อวานก็ลากันเขาไม่มีใคร
กูไปประชุมแล้วต้องหยุด อะไรอ่ะกูไปประชุมแล้วต้องหยุด
เอ้าก็ใครสอนอ่ะ เขาอยู่กันทั้งโรงเรียน
ให้พ่อไปสอนเลย
พ่อเป็นคน
แม่ไปสอน
แม่ก็ทำไม
ให้ยายไปสอน
ยายไปเลี้ยงเดี๋ยว
ให้ให้ยายเอาน้องไปด้วย
น้องก็ดื้อ
ไม่ได้หรอก พาน้องไปวิ่งเล่นเนี่ย
ยัดยัดยาตลบใส่น้อง
เอา กล้วยเต็มปาก
เล่นต่อคำเหมือนเดิมปะ
มาดิมา
หมวดหมู่อะไร
กา
ไม่เอาแบบที่แม่เตอร์
ไม่ใช่เอาแบบที่
อ๋อ มะพร้าว
ไม่ไม่ไม่หมวดหมู่อะไร
เอาท
มะพร้าวมะม่วง
เอาหมวดหมู่อะไร
เอาสัตว์นะสัตว์นะ
มะพร้าวเมาพะเมา มาเดี๋ยวสับสับสับ
เออสัตว์สัตว์สัตว์
ตัว
เกียด
ตัวเงินตัวทอง
ตอนนี้ฮันโม
อะไรมึง
อะไร
อี
ตัวเงินตัวทอง แรด
เอาแพ้โอเค
โอ้ยมั่ว
เล่นยังไงไม่รู้
เอาแต่หมดไอ้ตาพูดไอ้ตาเมื่อกี้ไอ้เตอร์พูดว่าตัวเงินตัวทองไอ้ตาพูดอะไรนะ
แรด
แรดคุณก็ต้องพูดว่าตัวเงินตัวทองแรดแล้วก็คิดว่าตัวหนึ่งแล้วก็คนต่อไปก็พูดตัวเงินตัวทองแรดแล้วตัวที่คุณพูด เขาก็พูดมาตัวหนึ่ง
แม่
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นเล่นโชว์มาเลย
อ่าเดี๋ยวจบมึงนั่งเงียบมึงนั่ง
ไปนั่งข้างล่างนั่งข้างล่าง
นี่แหละ
นั่งนั่งเงียบ
เอาหมวดหมู่เหรอ
สัตว์สัตว์
หมาน้อย หมาน้อย
ไม่เอาดินี่หมาหมา
หมาอย่างเดียว
หมา
หมาควาย
หมาควายแมว
หมาควายแมวแพนด้า
หมาควายแมวแพนด้า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
โอเคเข้าใจยัง ได้แล้ว
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง
ช้าง
เงินตัวทอง ยีราฟช้างมึงต้องพูดว่าช้างก่อน
ไอ้จ๋าหายไปไหนอ่ะ
เออ
อย่างนี้แพ้เลยแพ้เลย
ช้าง
แพ้เลย
จิ้งจอก
ตัวเงินตัวทอง ช้างจิ้งจอก หมา
ตัวเงินตัวทองช้างจิ้งจอก หมา เอ่อแรด
อ๋อตัวเงินตัวทองช้างจิ้งจอกหมา แรด จิ้งจก
ตัวเงินตัวทอง
เฮ้ย ตัวทองช้าง
เออ
ตัวเงินตัวทองช้าง
แพ้แล้ว
ตัวเงินตัวทองช้างหมาแมว
ตัวเงินตัวทอง ช้าง ไอ้เหี้ยชี้อะไร จิ้งจอก
จิ้งจอกจิ้งจอก
อะไรถูกแล้ว
จิ้งจอกรอบสองไม่ใช่
ทีม
รอบแรกจิ้งจอก
KR Nayok ซิตี้นะครับ ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ก็ตัวเงินตัวทองช้างจิ้งจอก
เอาผู้เล่นหมายเลขเจ็ด
หมาจิ้งจอก
ออก
แล้วกูก็หมา
หมา
ส่งผู้เล่นหมายเลขสองลงเล่นแทน
หมาแล้วก็จิ้งจอกหมาก่อน
หมาก่อนได้ไงในเมื่อไอชี้ก่อนกู
ไม่ ตัวเงินตัวทองช้างหมาจิ้งจอก
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองช้างจิ้งจอกแล้วก็หมา
ก็ต้องถามไอ้เพชรว่าไอ้เพชรได้พูดจิ้งจอกหรือเปล่า
ไอชีพูดจิ้งจอกแล้วกูพูดหมามึงเรียงคิวอย่าง
เออ
อ๋อ
นี้มึงจะหมาก่อนจิ้งจอกได้ยังไง
ตัวเงินตัวทอง
แต่มึงทำให้กูลืมแล้ว
เอาดิเพชรเอาดิ
เงินทองช้างจิ้งจอกหมา แรด จิ้งจก ปลาทู
ตัวเงินตัวทองช้าง
เอาวะ
จิ้งจอกหมา
คิดว่าเข้าวะ
แรด
นี่
จิ้งจก ปลาทู
พี่เก๋า นี่
ปลาทู
เนี่ยกี่เล่นแล้วมันโง่อย่างเงี้ย
อะไร
มึงแพ้แล้วมึงก็ได้เงียบๆดี
สุนัขจิ้งจอก
อุ้ยอะไร ก็บอกหมาจิ้งจอก
มันก็ตัวเดิมปะ
ตัวเดิมแพ้เลย
โอ้ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
กูบอกสุนัขไม่ได้บอกหมา
ไม่เล่นแล้วโอ้ แม่
เอาทำ เอาแล้ว
เนี่ยแม่งไม่มีตัววิ่งบ่งเลย
สุนัขกับหมา
ไม่เหมือนมันคนละคำพูด
เหมือนกว่า
ไม่มีตัววิ่งบ่งเลย
แมวจิ้งจอก
ไม่เล่นละ
อย่าเพิ่งดูถูกมันดิยังไม่เห็นฟอร์มเลย อย่าดูถูกคนอื่น
ไม่ได้โยนดี
ไม่ตัวนะ
เขาเล่นดี
นี่ นี่
ใครนำอ่ะ
เราชนะ
มึงอย่าบ้าพี่เตอร์
มันบอกว่าอะไรคิดว่าใครชนะพวกเราอะ
อะไรหมายถึงคู่นี้
อ๋อ
มึงรู้แต่มึงก็แกล้งโง่
โง่เลยจะแกล้งโง่อีกโง่กว่าเดิม เป็นโง่โง่
ไม่โง่เท่ามึงอะ
แต่ว่าไอ้เพชรฉลาดกว่าเลย
กูฉลาดกว่า
ฉลาดที่แบบเรียน
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
เรียนแล้วใส่หูฟัง
หนึ่งนาที
เรียนนะ
ใครนำอ่ะ
ไม่ใส่หูฟัง
เฮ้ย
ไอ้เพชรบอก
พูดได้แล้วเนี่ย
มันมั่ว
อ้าว
ไอ้เพชรแล้วมึงบอกว่ามันใส่ สะดุดดิ สะดุดดิได้ความ
อะไร
ไอดิวโดนเตะ
มันโดนมันเตะ
โอ้ยชี้มึงก็ ไม่ชอบกูเรียกอื่น
มีร่อนอ่ะ
กูใส่หูฟังตอนพักเที่ยง
ใส่ตากา
นี่
นี่นาฬิกาใส่ข้างซ้าย
ไม่ใส่ข้างข้างไหนอะ
ไม่ต้องใส่ดิ
ทำไมอะ มีไว้ทำอะไร
มีไว้ดูเวลา
แล้วไม่
กูไม่เคย
แล้วไม่ใส่อะ
กูไม่เคยเห็นเตอร์ดูเลยเวลากูถามเวลาเท่าไหร่กูก็เปิดโทรศัพท์ดู
ดู
เชี่ยไอ้บอล
เรียบร้อยจุดโทษจนได้
ไม่เข้าใช่ทำไม
ใครนำเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่บอก
ไม่เข้าไม่เข้าจบ
สวนกุหลาบสวนกุหลาบ
ยังไปดูตรงนี้สิ ไม่เข้า
อุ้ยหรือว่าหนึ่งศูนย์ไอ้คิดโดนนาทีบาปเหรอ
มึงว่าเข้าไม่เข้า
อะไรไม่ใช่ ตอนตอนนี้สองศูนย์แล้ว
เหรอ
ใครดำ ยังไม่เข้า
เชื่อดิไม่เข้า
ว่าเข้าอ่ะ
ไอพีทก็บอกอยู่
สามศูนย์
ใครนำอ่ะ
สามหนึ่งแล้ว
สามหนึ่งเหรอ
นะครับทีม KR Nayok ซิตี้นะครับ ทำประตูได้ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามนะครับ จากการยิงจุดโทษของผู้เล่นหมายเลข เก้า กัปตันทีมคนเก่ง
เอามานั่งเลยข้างกลัว
เอามันร้อนอ่ะ
เดี๋ยวไปดี อยากนั่งข้างอยู่
มึงก็ไปนั่งหน่อยจ้า
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตเอาชนะ